คือเศรษฐกิจ ดิจิทัลเนี่ย มันก็เริ่มเป็นที่ แพร่หลายมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่ท่านรองนายกสมคิดร่วมกับรัฐบาล ชุดนี้ ได้ประกาศออกมาเป็นแนวนโยบายสำคัญของชาติ นั่นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องและก็ดำเนินมาอย่างมีครรลอง ผมถือว่าวันนี้คนไทยรู้จักคำว่า Digital Economy มากพอสมควรละ นะฮะก็เราก็คงอาจจะไม่จำเป็นต้องไป ไป define มันว่าว่ามันจะหมายถึงอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคือชีวิตเราวันนี้ถูกแวดล้อมด้วยโลกแห่งดิจิทัลเรียบร้อยแล้ว สองปีที่ผ่านมาที่เกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ย มันทำให้เกิดการปรับตัวอย่างแรงของ สังคม ในประเทศ ภาครัฐเองภาคเอกชนก็ดีมีการปรับตัวอย่างอย่างมาก วิถีชีวิตคนเราเปลี่ยนไป เดินเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น ทุกวันนี้เดี๋ยวนี้เวลาจะ ทานอาหาร อยากจะทานอาหารอะไรอร่อยๆทีเนี่ยใช้แค่ เรียกหา บริการผ่านทางระบบมือถือผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะไรได้เลยได้ทุกอย่างซึ่งมันทำให้เกิดความความคล่องตัวอย่างมาก ฉะนั้นผมคิดว่าคนทั่วโลกเนี่ยเริ่ม คุ้นชินกับ ความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ สำหรับประเทศไทยเนี่ยต้องปรับตัวเข้ากับ เข้ากับโลกยุคใหม่ไปพร้อมๆกับคนรุ่นใหม่ ที่ ที่คุณวิชัยเนี่ยจะมี สตาร์ทอัพ ซึ่งประกอบด้วยคนรุ่นใหม่วัยยี่สิบกว่าสามสิบกว่าจำนวนมาก เข้ามาทุกคน มาพร้อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง หากว่าประเทศ มีการสนับสนุนอย่างจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่า คนไทยเนี่ยสามารถไปสู่เป้าหมายได้ วันนี้มันชัดละ เราเกิดยูนิคอร์นขึ้นถึงสามตัวในประเทศก็คือสตาร์ทอัพไทยที่มีความสามารถ เข้าไปสู่ การแข่งขันระดับนานาชาติได้นะผมคิดว่ามีอีกมากมายครับมีอีกหลายยูนิคอร์นที่พร้อมที่จะก้าวออกมาแล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเอง เพื่อที่จะ ก้าวขึ้นสู่ ระบบการแข่งขันระดับนานาชาติ ตัวผมเองหนีไม่พ้นฮะเข้าไปลงทุนในธุรกิจพวกนี้ก็เยอะ นะฮะเป็นคนที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีน้อยมากแต่ชอบลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี ฉะนั้น ก็อยากจะ เติมความมั่นใจให้กับ กับเพื่อนๆพี่น้องทั้งหลายที่มีความสนใจในโลกดิจิทัลเนี่ยว่าให้หันมาโฟกัส แล้วก็ แล้วก็ใช้วิถีดิจิทัลนี้อย่างถูกต้องตามแนวทางที่ควรจะเป็นการแข่งขันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปฮะแต่ว่าเราต้องปรับตัวเราให้พร้อม ก็เป็นสูตรเดียวกับ ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะคือถ้าหากว่า สร้างความเข้าใจ คือหลักการของแพลตฟอร์มพวกนี้คือต้องเข้าถึงง่ายใช้ง่ายแล้วก็สามารถ diversify ไปในมุมต่างๆได้ แพลตฟอร์มไทยเนี่ยมันก็เหมือนกับสตาร์ทอัพ ทั่วโลกกันแหละคือถ้าหากว่ามีการวาง strategy อย่างถูกต้องเดินตามแนวทางแล้วก็สามารถดึง ดึงความความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ให้เข้ามาใช้ได้เนี่ยมีโอกาสเติบโตอย่างอย่างมากมายอยู่แล้วนะคือเราต้องไม่ลืมว่า เอ่อ เราอย่ามองข้ามเด็กไทยที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เข้าถึง ระบบการ บริหารจัดการที่นานาชาติทุกคนเขาพยายามหันมาโฟกัสเป็นเป็นเหมือนกับ เป็นโลกเสมือนจริงแล้วก็เป็นโลกที่ parallel กับโลกปัจจุบันเนี่ยอย่าง Metaverse เนี่ยถ้าเราได้ติดตามข่าวเรื่อง Metaverse เนี่ยอันนี้คือโลกเสมือนจริงที่ ที่ที่ เติบโตอย่างรวดเร็วมากและสร้างการยอมรับได้อย่างรวดเร็วมากผมคิดว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นเป็นต้นแบบเป็นแนวทาง ผมอยากจะให้กำลังใจนะครับว่าว่าแพลตฟอร์มไทยเนี่ย มีโอกาสเสมอเพียงแต่ว่าถ้าเรา เดินอยู่บนช่องทางที่ถูกต้อง และก็ บนคอนเทนต์ที่สามารถดึงดูดคนส่วนใหญ่ได้จริงๆ อย่าง โกสปอร์ต ผมถือว่าเป็นแพลตฟอร์มจะมีความแตกต่างจากผู้อื่นอย่างมากเหตุเพราะว่า ยังต้องอย่าลืมว่ากีฬามวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ เป็นกีฬาที่เกาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอย่างเข้มแข็ง ผมอยากจะเห็นการนำเอา วัฒนธรรมไทยไม่เพียงแค่ กีฬาแต่กีฬานี่ถือถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่คนสนใจมากเราเริ่มต้นจากกีฬาเนี่ยถูกต้อง ถ้าหากเราสร้างเป็นแพลตฟอร์มที่ ผมเชื่อว่าคนถูกใจในจำนวนมาก แต่ภายหลังที่เราสามารถ สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมายืนหยัดเคียงคู่กับสังคมไทยเกาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยได้มันจะเป็นที่มาของการขยาย network ของธุรกิจพวกนี้ออกไปได้อย่างไม่มีอย่างไม่รู้จบสิ้น วันนี้คนรุ่นใหม่ที่เข้ามา มาพบปะหารือหรือแลกเปลี่ยนกับ คุณวิชัยเนี่ย มีเยอะมาก และหลายคนอยากจะสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง แพลตฟอร์มเหล่านี้ บอกได้เลยครับว่า จะล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่ ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าเอ้ย you อย่ากลัวล้มเหลว ถ้าหากว่า you ท้อแท้ กับปรากฏการณ์ที่ สร้างความที่ที่ you รู้สึกว่า you ไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย ขาดกำลังใจแล้วเนี่ย you ก็ไม่สามารถจะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ you ตั้งใจไว้แต่ต้นได้ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะ มอบให้กับทุกคนก็คือให้กำลังใจว่าอย่าท้อแท้สู้ต่อ ลองมองในโลกใบนี้ว่า ว่าแพลตฟอร์มที่ มีความยึดโยงเกาะเกี่ยวกับ วัฒนธรรมของชาติเนี่ยมีสักกี่แห่งมีสักกี่ที่ ผมว่าไม่มี ฉะนั้นผมคิดว่า โกสปอร์ต นี่จะเป็นต้นแบบ เพียงแต่แค่ว่า เราต้องพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะฮะต้องไม่ไม่รู้จักกับคำว่า ว่าเหนื่อยยากท้อแท้เดินหน้าต่อแล้วก็พยายามขยายแนวทาง ให้เกิดการเชื่อมต่อไปยังไปยังองค์กรอื่นๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้ได้ สามารถไปได้ครับมั่นใจ